อนุเบียแล้วก็ไปที่นี้ ก็ไปที่นี้ เบียแล้วก็ไปที่นี้ แล้วก็เบียก็ตัดใส่ที่นี้
แน่
เบียนะ เฮ้ย เขาของเดี๋ยวเราคิดละเถื่อแล้วก็น่าว่าเดี๋ยวเถื่อก็เขาไปใช้ก็ได้
โอเค สุดยอด สวัสดีนะทุกคน วันนี้นะทุกคน อาก็ไปฉีดยาฆ่าหญ้านะทุกคน ที่สวนยางพารานะครับ เนี่ย ไปกับน้องชาย วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะครับ 4 วันติดๆ เลย โอ้ คือแบบวันนี้เนี่ยอ่อนเพลียมาก ว้า เหนื่อยมากเลยทุกคน ไม่มีแรงแล้ว ถือว่าพรุ่งนี้ได้พักแล้วแหละทุกคน เหนื่อยสุดๆ ในระหว่างทางนะครับทุกคน อาเจอผลไม้ชนิดหนึ่งนะ ที่มีชื่อว่า ละบอสีนะครับทุกคน ดู นี่คือผลไม้ชานะครับ ชาเขียว กินได้นะครับทุกคน แต่อาจจะขมๆ นิดหน่อย มันมีน้ำหวานอยู่ข้างในนะครับทุกคน
แต่มันไม่ค่อยหวานเลยครับผม
เดี๋ยวให้น้องชายเขากินดู
มันจะรู้อยู่นี่
อร่อยนะครับทุกคน โอเค วันนี้อาก็จะเดินไปนะครับทุกคน ในระหว่างทางมีอะไรน่าสนใจอาก็จะแนะนำให้ทุกคนนะครับทุกคน โอเค เราไปกันเลย แล้วตอนนี้อาก็เจอผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคน ผลไม้ชนิดนี้นะครับทุกคน ที่มีชื่อว่าร่อนแหนสีนะครับทุกคน ดู โอ้โห นกเนี่ยกินเยอะมากเลย แต่ตอนนี้ยังไม่สุก ดู กินได้ กินได้ หวานนะทุกคน อาจจะเปรี้ยวๆ นิดนึง นวลเนี่ยนะ
มีคนขันสูงซะด้วย
โอเค ตอนนี้เราก็จะลงไปข้างล่างนะทุกคน ตอนนี้ลืมหมวกนะ เราจะกลับไปเอาหมวกกัน โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ดู ตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมอยู่ แม่น้ำ แล้วก็ประดาม โอเค และวันนี้อาก็จะเฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับ จะป่นยา เอ็มไปดู
เฮ้ย
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะมัดเชือกนะครับ โอเค ไม่จุดก็จุดดูละเยอะเลย เต็มดูจออ่ะเพียง เราจะมัดเชือกแบบนี้นะฮะ มัดจากเงือกไปอ่ะ
Aqkaq baqtaq mq-eu jeq-aq.
Budia ba.
Budia ba, budia sa fu ya jeq na.
ที่สมองคิดได้ไหม
โอเคนะครับ ตอนนี้พี่เขา น้าเขาจะสอนให้เรานะครับ วิธีผสมยา
Byan แล้วก็ไปที่นี้ ก็ไปที่นี้ byan แล้วก็ไปที่นี้ แล้วก็ byan ก็ตัดใส่ที่นี้
แน่
Byan nar heujeq, aerkhawf-anr nar cuiv lavtoeq laer gar nar ghaq beu tiqjeq ircuf khawf ba shaq gar nae.
โอเค สุดยอด
Kawv ma tir nar kawv jeq-anr nae.
เถื่อนี่เป็นพวกเลย อันนี้เป็นพวกแต่ว่ามึง
Ngaq nar-a lor tiq.
อีน่านี่เป็นพวกได้จ้าเลย โอเค เมื่อกี้เนี่ยไม่ผ่านนะฮะ เราจะใช้ก้อนหินแทน
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยนะ โอเค ตอนนี้เราจะไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วจะมานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวนะครับ คือแบบ <coughs> ตอนเช้าเนี่ยฝนตกนะ ก็เลยไม่ได้ฉีดยา คือตอนนี้ก็ฝนเช้าแล้ว เอ้ย ขึ้นดอย ขึ้นดอยนะครับ โอ้โห ขึ้นดอย ขึ้นเขา คือเมื่อกี้เนี่ย เราจะลงมาตรงนี้นะ เพื่อมาเอาน้ำ แค่มาต่อน้ำนะฮะ เตรียมไว้ ตอนนี้ก็แดดฮ้องมาก เฮ้ย ใส่แมสเพื่อป้องกันยา แต่ถ้าใส่ใจอ่ะ เขาก็ไม่รักอยู่ดี โอ้โหย
บ่แม่นบ่ ทางกล้อง บ่อนที่ว่าเอาปล่อยน้ำออกนะ
ตอนนี้นะฮะ ยังกินข้าวไม่เสร็จเลยทุกคน ดู ฝนตกเฉยเลย โอ้โห ฝนตกเฉย แล้วก็ดูแต่ละคน โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ฝนหยุดแล้วนะ หยุดตกแล้วนะ ดู 1 โมง บ่าย 1 โอ้ย หลับสนิทเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห ตอนนี้ก็จะไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะลงไปคนเดียวนะครับ เพราะว่าผมจะได้ผสมป่นยา ผสมยานะครับ ตอนนี้เนี่ยแดดร้อนอยู่ แต่เดี๋ยวสักพักเนี่ยฝนก็ตกนะทุกคน ไม่มีอะไรแน่นอน โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้อาก็มาถึงแล้วนะครับ ที่ป่นยานะครับ ผสมยา ตอนนี้อาจะใส่น้ำมันก่อน น้ำมันยังเต็มถังนะฮะ ตอนนี้อาก็จะติดจัดเลยนะฮะทุกคน โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ บ่มยาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ป่นแล้ว เดี๋ยวถ้าอันนี้หมดนะทุกคน อันนี้หมด อันนี้จะใส่ตรงนี้นะทุกคน อันนี้นะ อันนี้จะใส่ตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็พักนะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ก็ ใกล้จะหมดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้นะทุกคน พวกเขาก็มาถึงตัวนี้แล้วนะครับ ดู มาถึงตัวนี้แล้ว ดูนะครับ เดี๋ยวก็หมดแล้วนะทุกคน โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปดูกันนะครับว่า ยังเหลือเท่าไหร่นะครับ เราจะไปดูกันเลย โอ้โห เมื่อกี้นะครับทุกคน ร้อนก็เลยอาบน้ำอ่ะ ดู เสื้อผ้าเปียกหมดเลย ดู ตอนนี้ยังเหลือไม่เยอะนะครับ อีกสองแถว สามแถว ประมาณสามแถวนี่แหละ
มือแล้วมื้อนี้นะ ตุกค่ำก็เลยเห็นนะ บ่แล้วก็บ่เซา
หมดแล้วบ่เซาเลย หมดเลย เป็นไงวันนี้
เหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อยขนาดไหน
ขนาดนั้น
อีตามแบบตรี
99.999%
ดู คนนี้คือหน้าที่รับผิดชอบก็คือดึงท่อ นี่ ดูวิธีการดึง ดึงท่อแบบนี้ <laughs> ไม่เห็น อยู่ใกล้ๆ เนี่ย ตอนนี้อาก็จะลงไปที่เดิมนะ ที่ผสมยา ปมยานะครับ โอเค โอเค มาดูเฉยๆ นะครับ ว่ายังอีกเยอะแค่ไหน ประมาณนี้แหละ ต้องได้ปมยาให้ถูกนะ โอเค ป้องกันยางพารานะครับ ไม่ดูแล้วแก ดู หักเลย ยางออก นี่คือป้องกันนะฮะ ป้องกันไม่ให้ยาโดนนะฮะ ฝน โอ้ย ฝนมาแล้วทุกคน ดู นี่ดู โอ้โห ดูนะครับ ดูนะครับ โอ้โห โอ้น่า ฝนตกนะ ตอนนี้ฝนตกนะ ดู โอเคนะทุกคน ตอนนี้ก็ฝนตกอีกแล้วนะครับ ดู ดูนะ ฝนตก ประมาณบ่าย 3 แล้วตอนนี้ 3 โมง โอเค จะกลับแล้วนะ ตอนนี้ก็ โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าใครดูจบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ บ๊าย